นี่เอาป่าพริก ปลาเขาปลาเขาพี่บอก เอาสิบโลนะ ได้เหรอ ไหน ต้นนิ้วลมมัน นี่เนี่ยถ้ามันออกเนาะ ถ้าก็ข้ามไปหลายคนกัน
ของไอ้แดงเนี่ย
เนี่ย
เอาสักอย่าง
ทอดแห่ปากก็บ่ฮ้องกันนะผู้เดียวกันแต่มือเยี่ยกะ
ว่าหมู่เดียวกันแท้ๆเราอู้
อันแล้วขอผมขอถามว่าอันตะวานี่ได้นักกว่าครับป่า
ประมาณสามปีใหญ่
กี่กี่กิโลครับ
ๆโอ้ถ้ากูถึงตอนนั้นนี่บอกว่านี่มันดึงว่ามันดึงมาตามกว่าร้อยโลขึ้นอ่ะ
ร้อยโลเนาะส่วนมากเป็นปลาเกตมั้งครับ
ปลาเกตครับ
แล้วก็เอาไปเยอะใดห้อง
เอาไปแจกให้เปิ่นกินพ่องแปลงห้าพ่องอะกะ
แล้วก็ตะวาขายได้นักกว่า
เอาแต่ว่านี่ขายได้อยู่ประมาณปานปลาย
โอ้ปัน
ครับ
แล้ววันนี้ก็เตรียมพร้อม
วันนี้ก็เตรียมพร้อม
คาดว่ามันจะขึ้นสักกี่โมงอ่ะ
มันช่วงนี้มันก็มาแน่เพราะน้ำเน่ามันมีน้อย
อืม อันน้ำนี่เขาว่ามาจากฮุงดองตังอันไอ้อย่างตังไม่เหียตังประเดดไหลมา
มันมาจากปิงน้อยครับ ไม่ขาน้อยอ่ะ
อ๋อแม่ขาน้อย
เพราะว่าน้ำนี่มาจากมะขาน้อย
อ๋อแม่ขาที่ไหลผ่านอำเภอเมืองมั้งก่อน
อ่าครับครับครับที่ดอนใจฮะน่ะที่ตรงที่จุดศูนย์กลางของ ประเดชฮะน่ะ
อ๋อ
แม่นกะ
มันมันมายี่กูปีอ่ะ
กุปีครับ
ฝนตกไปได้ครับ
ฝนตกมาได้ฝนตกนี่มันป่ามันจะน้ำเน่ามันตะปื้นมันฟูขึ้นไงมันอัดขึ้นไง
เอาไฟนะใหม่ร้อยนะ
พี่น้องไทยใหญ่นะแต่ว่าก็โอ้
เนี่ยแบบดูเลย
ถ้าเมาร่องน้ำนี่จะเป็นได้เปียแห่ไปแล้วเนอะเว้ย แล้วได้อันเอาแห่นี่คนนี้ห้วยละวะเนี่ยเนอะ
บ่ได้ถุงอะไรไปเหรอชอบแห้งกะ
นี่หยัง
โอ้มันได้ใหญ่
นี่หยัง
ฮะ
นี่หยัง
ได้ปลาแห่บ้านบ่กะ
บ่ดีๆป่ะไอ้แดงได้แล้วถุงเหรอเว้ยไม่ถอดนั่นหรอ
มัน
ห้าเรียกอีมึงกะ
แต่ในนะ
อันนี้สองหู
เรียกตะแวะ